โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์ในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารฟรีนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์แนวเปิดบอททำเงินนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้นะครับเขามีแจกบอทฟรีด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำการสมัครสมาชิกเข้าไปเนาะก็คือสายฟรีก็สามารถที่จะลองเข้าไปเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็สายลงทุนก็สามารถที่จะเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถที่จะรับชมรายละเอียดต่างๆ ได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของลิงก์การสมัครเนี่ยผมก็ทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็มาลงทะเบียนดูได้นะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีให้กรอกประมาณนี้นะครับ ส่วนแรกตรงนี้เป็นชื่อผู้ใช้นะครับ username เนาะ ตรงนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ก็ให้นำรหัสตรงนี้มากรอกตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรหัสเชิญนะครับ ก็ถ้ากรอกครบนะครับ ให้เราทำการกดตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการเข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ ก็สามารถมาดูตรง บอทตรงนี้ได้นะครับ ก็คือถ้าใครที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ๆเนี่ยบอทตรงนี้ก็จะยังเป็นศูนย์เหมือนของผมนะครับ โดยบอทที่เขาแจกฟรีก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่ราคา ศูนย์ ศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มีระยะเวลาอยู่ที่ สามสิบ วัน ราคาเปิดใช้ฟรีนะครับ ก็อันนี้ผมก็ยังไม่เคยกดรับเนาะ ก็เดี๋ยวจะมากดรับพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ โดยเราก็กดเริ่มซื้อตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีรายละเอียดของบอทขึ้นมานะครับ รายละเอียดของบอทก็จะมีตั้งแต่รายได้ที่เราจะได้รับต่อวันนะครับ อันนี้เป็นบอทฟรีเนาะ จะได้รับรายได้ต่อวันอยู่ที่วันละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เป็นเวลา สามสิบ วัน แล้วก็เขาจะเขียนกำไรที่คาดหวังไว้ให้ด้วยนะครับ ก็คือกำไรจากการที่บอทตัวนี้เนี่ยมันจะทำเงินให้กับเรานะครับ ภายในระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ เขาก็เขียนไว้ว่ามันสามารถทำเงินให้กับเราได้อยู่ที่ สองจุดสองห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โดยวิธีการกดรับเนาะ เราก็น่าจะต้องกรอกตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ อ่า เพราะเขาจำกัดแค่หนึ่งตัวนะ โอเค อ่า เดี๋ยวผมลองกรอกสองดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า อ่า ลองกดสองดูนะ อ่า โอเค ก็สำเร็จเหมือนกันนะครับ อ่า ลองรีเฟรชหน้าเว็บดูนะครับ โอเค ตอนนี้บอทของเราก็เพิ่มมาแล้วนะครับ อ่า นี่กลายเป็นหนึ่งตัวละนะครับผม อ่า แล้วเราจะมาลองกดรับอีกครั้งหนึ่งว่าได้หรือเปล่านะครับ โอเค อ่า บอทอันนี้สามารถรับได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ โดยเราจะดูบอทของเรานะครับ ได้จากการที่กดเข้าไปเลยเนาะ อ่า ตรงนี้ ถ้าอยากจะดูรายละเอียดบอทก็สามารถกดเข้ามาได้เลย นี่มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เลยนะครับ โดยหลังจากที่เพื่อนๆกดรับแล้วเนี่ย จะต้องมาเปิดใช้งานด้วยนะ อ่า ตรงนี้จะยังเป็นปิดการใช้งานอยู่เนาะ คิดว่าน่าจะต้องเปิดตรงนี้หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวลองกดดูนะครับ อ่า โอเค ก็ตอนนี้บอทน่าจะทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตรงคืนเงินตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นละนะครับ สำหรับสายฟรีเนี่ย ก็สามารถที่จะมากดรับบอทฟรีแล้วก็เปิดใช้งานแบบนี้ไว้ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายลงทุนนะครับ เว็บไซต์เว็บนี้เขาก็มีบอทให้ลงทุนเนี่ยหลายตัวเลยนะครับ นี่เยอะมาก มีประมาณ เจ็ดแปด ตัวเลยนะครับนี่ อ่ะ มีถึงตัวที่สิบเลยนะครับ โดยเดี๋ยวเรามาไล่ดูแต่ละตัวกันดีกว่า ว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจ แล้วก็ผมคิดว่าน่าลงทุนนะครับ สำหรับตัวแรกตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็จะต้องใช้เงินในการเปิดใช้งานบอทอยู่ที่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อ่า แล้วก็น่าจะบวกตรงนี้อีก ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ ก็ประมาณ สิบจุดศูนย์หนึ่ง สิบจุดหนึ่ง ประมาณนี้ ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ สำหรับบอทตัวนี้ อ่า กำไรที่คาดหวังนะครับ ก็น่าจะได้ ศูนย์จุดห้า อ๋อ บอทตัวนี้เนี่ยมีระยะเวลาแค่วันเดียวนะครับ ก็เราจะได้รับเงินจากบอทตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ตีเป็นเงินก็น่าจะประมาณ สิบห้า บาทนะครับ บอทตัวนี้ลงทุนไปก็มีระยะเวลาแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับบอท สามร้อย กว่าบาทตัวนี้เนาะ โอเค อ๋อ ส่วนใหญ่เขาจะมีแต่ระยะเวลา หนึ่ง วันทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เราสามารถดูได้นะ เนี่ยตรงนี้ระยะเวลาตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งแบบ หนึ่ง วัน สาม วัน ห้า วัน สิบ วัน อ่า สิบห้า วันนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูซิว่าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะครับ อ่า อันที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไปเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก อ่า อย่างตัวนี้น่าสนใจอยู่นะครับ สามสิบ ดอลลาร์ ตีเป็นเงินก็ประมาณ พัน กว่าบาทนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ ก็จะได้รับในส่วนของกำไรนะครับ อยู่ที่วันละ ส สองจุดหนึ่ง ดอลลาร์ ตีเป็นเงินก็ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ ลงทุน หนึ่งพัน บาทเนาะ หลังจากผ่านไป หนึ่ง วันได้เงิน กำไรปันผลมาอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าบาท ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับบอทตัวนี้นะครับ ราคาก็กลางๆนะครับ ยังพอรับได้อยู่นะครับ แต่ถ้าตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมัน สามพัน บาทนะครับ ร้อย ดอลลาร์ก็ สามพัน กว่าบาทเนาะ แล้วก็จะต้องใช้ระยะเวลา สาม วันเลยนะครับ โดยที่แต่ละวันเนี่ยก็จะได้รับกำไรเนี่ยอยู่ที่วันละ สี่จุดหก ก็ตีเป็นเงินน่าจะประมาณ ร้อย กว่าบาทนะครับ หลังจากครบ สาม วันก็จะได้มาอยู่ที่ราวๆ สิบสาม ดอลลาร์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับบอทตัวนี้นะครับ ก็ถ้าแนะนำเนี่ยก็จะเป็นบอทสองตัวนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ไม่ราคาสูงเกินไปนะครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างสูงเกินไปละ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากจะลงทุนเนาะ ก็สามารถที่จะกดตรงเงินฝากตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นให้เลือกตรงโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ อ่า แล้วก็เลือกในส่วนของเงินที่เราจะฝากเข้าไปเนาะ ร้อยดอลลาร์ สองร้อยดอลลาร์ อะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะตีเป็นเงินไทยมาให้นะ ว่าจะต้องโอนไปกี่บาทนะครับผม อ่า เป็นประมาณนี้เนาะ อย่างเช่นผมจะฝากสัก ห้า ดอลลาร์อย่างเงี้ย ผมก็กดฝากเงินนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้า คิว อาร์ Code ก็แคปรูปนะครับ แล้วก็ไปเติมในแอปธนาคารปกติเลยนะครับ สำหรับการฝากเงินเนี่ยก็ประมาณนี้เลย ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการถอนเงินนะครับ การถอนเงินจะมีการถอนเงินเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีกระเป๋าก็สามารถถอนเป็นธนาคารได้นะครับนี่ โดยที่การถอนเงินขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์สำหรับธนาคาร มีค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอนได้ตั้งแต่ตอนเที่ยงถึง สองทุ่มนะครับ ใช้ระยะเวลาแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นเอง โดยก่อนจะถอนเราก็จะต้องมาเพิ่มบัญชีธนาคารก่อนเนาะ อ่ะ เราก็กดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคำว่าเพิ่ม อ่ะ เลือกธนาคารนะครับ แล้วก็กดโอเค ชื่อธนาคาร อ่า นี่ก็เลือกบัญชีธนาคารที่เราใช้เลย ชื่อของคุณตรงนี้ก็เป็นชื่อเรา อันนี้ก็เลขบัญชีเรา ส่วนตรงนี้ก็อาจจะใส่เป็นชื่อเราก็ได้นะครับ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เขาจะมีในส่วนของการแบ่งปันด้วยนะครับ มีการเชิญเพื่อนเนาะ อ่า ก็ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนสามารถที่จะมาเชิญได้นะครับ นี่ก็จะมีโบนัสคำเชิญให้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ เว็บไซต์เว็บนี้เนาะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะหาเงินออนไลน์แบบสายลงทุนหรือว่าสายฟรีเนี่ยก็สามารถลองสมัครเข้ามาศึกษารายละเอียดต่างๆดูก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ